สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มานะครับอธิบายนะครับรีวิว เกี่ยวกับ แผ่นนะครับ คาปานะครับ หรือเรียกกัน ทั่วไปก็คือชุดจ่ายไฟ นะครับ หรือบอร์ดขนานคาปา นะฮะก็ มีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็หลายขนาด ตามความเหมาะสมนะครับของการใช้งาน วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับให้กับหลาย ๆ ท่านได้ฟังนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะที่ยัง ศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องการประกอบ power amp นะครับหรือประกอบประกอบแอมป์ขยายนะฮะ ซึ่งแผ่นคาปาเนี่ยนะครับหรือชุดจ่ายไฟเนี่ย นะครับมันมีส่วนสำคัญนะครับในการ ทำให้ กำลังของ power amp เนี่ย นะครับ ดีหรือไม่ดีนะครับมีผลมีผลค่อนข้างเยอะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอความเสถียรภาพนะครับ ของการทำงานใน วงจรนะครับ เสถียรภาพนะครับ การจ่ายไฟจ่ายกำลังให้กับ power amp ที่เราประกอบ นะฮะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการ รบกวนนะครับของสัญญาณ ต่างๆ เช่น ground loop นะครับ hum พวกอะไรเงี้ยนะครับ บอร์ดคาปาพวกนี้นะครับ มีส่วนสำคัญมากนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยนะครับ มีหลายค่ายหลายแบรนด์นะครับที่ นำมา ใช้กันนะครับ หลาย ค่ายหลายยี่ห้อนะครับที่ทำผลิตนะครับ แล้วก็มาขายกันนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วการออกแบบเนี่ยนะครับ มันก็มีส่วนสำคัญมากนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาให้ดูก่อนนะครับว่า มันมีกี่รุ่นกี่แบบนะฮะแล้ว เราควรเลือกใช้แบบไหนนะฮะ ก็โอเคนะครับ อันเนี้ยนะครับเรียกว่า ชุด คาปานะครับ ที่มีชุดป้องกันลำโพงในตัวนะครับ อันนี้มันจะมีรีเลย์นะครับ ป้องกัน ลำโพงในตัวนะครับ แล้วก็จะมี จุดต่อนะครับ พัดลม ตรงนี้นะครับ จะมีจุดต่อพัดลม นี่ จะมีจุดต่อพัดลมให้ในตัวด้วย นะครับ ซึ่ง มันสะดวกนะครับ สะดวกสบายนะครับ ต่อการใช้งาน เป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ นะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือชุดคาปาแบบเหลี่ยม เนี่ยแบบสี่เหลี่ยม แบบนี้เนี่ย แบบสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับ นี่แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ แล้วก็แบบยาวนะครับ อันนี้คือชุด จ่ายไฟขนานคาปาแบบมีป้องกันลำโพงนะครับ แบบยาว นี่แบบยาว นะฮะ เนี่ยมันจะเป็นแบบยาวนะครับ นี่แบบยาวนะครับ เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเราควรเลือกใช้ให้ถูก วัตถุประสงค์นะครับ แต่วันนี้ให้เรามาทำความรู้จักก่อนนะครับว่าชุด คาปาเนี่ยหรือชุดจ่ายไฟเนี่ยที่มันมีชุดป้องกันลำโพงในตัวเนี่ย นะครับ มันดียังไงนะครับ มันดียังไง ซึ่งนะครับ ชุดคาปาเนี่ยนะมันเป็นแหล่งนะฮะเก็บพลังงาน ให้กับ power amp นะครับ มันเป็นแหล่งเก็บพลังงานให้กับ power amp นะฮะเพราะว่า power amp เนี่ย การสำรองไฟเนี่ยของมันเนี่ยมีผลมากนะครับต่อการ ทำงานนะฮะ เบสลูกหนักลูกใหญ่ลูกแน่นลูกลึกตรงเนี้ยนะครับใช้พลังงาน เป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นพลังงานเป็นส่วนใหญ่ พอเรามีตัวคาปาเนี่ยนะครับนี่คือตัวคาปา นี่หรือ ตัว C นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นตัวชาร์จเก็บไฟ ไว้ชั่วคราว นะครับเวลามีไฟนะครับจ่ายมาจากหม้อแปลงนะครับก็จะต้องมีแผ่นคาปาตรงนี้นะครับ มาเป็นตัวแปลงไฟนะครับก็จะมีไดโอดนะครับก็จะมีไดโอดตรงนี้ ก็จะมีไดโอดตัวนี้นะครับเป็นไดโอด bridge นะครับเป็นไดโอด bridge แบบนี้ก็จะเป็นไดโอด bridge ห้าสิบแอมป์นะครับ bridge แบบนี้ก็จะมีแท้ไม่แท้อีกนะครับ นะค่อยว่ากันนะฮะพอไฟนะครับจากหม้อแปลงนะครับมาผ่านตัวไดโอด bridge ตรงนี้นะครับก็จะจ่ายไฟมาที่ชุด นี่ที่คาปาตรงนี้นะครับตัวคาปาหรือตัว C ตัวนี้นะครับมันก็จะมีขั้วนะครับ ในบอร์ดก็จะมีแท็บมีขั้วบอกนะครับ ก็จะมาเก็บไฟไว้ ตรงนี้นะครับก็จะมาเก็บไฟที่ตัวคาปา ซึ่งตัวคาปาตรงนี้นะครับมันก็จะแยกเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งบวกกับฝั่งลบ ฝั่งบวกกับฝั่งลบ นี่ อันนี้เป็นสี่สี่คาปาสี่ลูกก็ใส่คาปาแบบนี้ได้สี่ลูกนี่แบบนี้ พอ ไฟผ่านไดโอดแล้วก็จะแยกฝั่งบวก ฝั่งลบแล้วก็กาว มารอเลี้ยง วงจรที่ตรงนี้เนี่ยเราก็เอาไฟตรงนี้ไปเลี้ยงวงจรบวกกาวลบตรงนี้นะครับซึ่งเวลาที่หม้อแปลงจ่ายกระแสมานะครับเวลา power amp ทำงานมันก็จะดึงไฟนะครับ ที่เลี้ยงเนี่ยจากหม้อแปลงตรงนี้มาถ้าจังหวะที่มันเกิดการดึงไฟมากๆดึงกระแสมากๆเนี่ยนะครับหม้อแปลงจ่ายไม่ทันนะครับพอหม้อแปลงจ่ายไม่ทันหรือไฟมันขาดไปชั่วขณะนะครับเสียงมันก็จะ ทำให้ ไม่เกิดการเสถียร เบสอาจจะบางอาจจะ เสียงอาจจะหายนะครับลูกเบสอาจจะไม่ลึกพวกอะไรเงี้ย นะเพราะว่าไฟมันไม่พอฉะนั้นเนี่ยตัวคาปาตัวเนี้ย ช่วงที่ไฟมันจ่ายปุ๊บตัวมันจะเก็บนะครับตัวมันจะเก็บแต่เวลาจังหวะที่โดนดึงไฟเยอะๆปุ๊บคาปาตรงนี้จะชาร์จนะฮะอาจจะจะ discharge นะครับก็จะปล่อยพลังเนี่ยไปทดแทนส่วนที่มันไม่พอ อ่า มันก็จะคายไฟในส่วนที่มันไม่พอ ให้กับขยาย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่น้อย นะครับถ้าเราใส่น้อยหรือไม่ใส่เวลาขยายไม่ทำงานนะเวลาขยายทำงานนะครับ มันก็จะดึง อย่างเดียวเลยนะครับไม่มีการเก็บนะฮะ แต่พอเวลาเรามีตัวคาปาปุ๊บนะฮะไฟตรงนี้ก็จะเต็มนะฮะก็จะเต็มเต็มแรงจ่ายของมันนะฮะเสร็จแล้วเวลามันโดนดึงมันก็จะคายตัวออกนะครับแล้วก็ไปชดเชยในส่วนที่ ขยายต้องการอันนี้คือหน้าที่ของมันแบบบ้านๆเลย นะฮะหน้าที่ของมันแบบบ้านๆเลย ฉะนั้นเนี่ยนะครับพอเรารู้แล้วว่ามันมีหน้าที่เก็บกับหน้าที่จ่ายนะฮะ มันก็เลยมีเหตุผลว่าทำไมล่ะ มันต้อง มีแบบ คาปาสองลูกเห็นไหมตัวนี้ ซี สอง ก็คือคาปาสองลูก ตัวนี้นะครับ คาปาสี่ลูกเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะมันก็จะมีคาปาหกลูกอีกนะครับผมไม่ได้หยิบมาอันนี้คาปาหกลูกอ่านี่คาปาหกลูกครับ นี่คาปาหกลูกเห็นไหมคาปาหกลูก อันนี้คาปาแปดลูกเห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มขนาดตามกำลังของ power amp ที่เราต้องการทำ นะฮะถ้าเราทำ power amp วัตต์สูงเราใส่คาปาน้อยคาปาก็จ่ายพลังงานไม่ทันนะครับ เราใส่ เยอะเกินไปนะครับถามว่ามันเป็นอะไรไหมนะครับสำหรับที่เป็นหม้อแปลงพวกอะไรมันก็จะไม่เป็นไรครับมันก็จะเป็น นะครับการเก็บไฟไว้สำรองไว้เยอะนะครับจนเกินความจำเป็นมันก็สิ้นเปลืองโดย ไม่ใช่เหตุนะครับอันนี้คือ แผ่นคาปาหรือชุดจ่ายไฟนะครับ หกลูกแปดลูกก็มีแบบยาวเห็นไหมครับ แบบยาว นะครับอันนี้หกลูกนี่แบบยาวนะครับก็มีชุดป้องกันลำโพง แล้วก็จะมีจุดต่อพัดลมเหมือนกันนะครับมีที่ใส่ไดโอดด้วยนะครับมีที่ใส่ไดโอดด้วย อันนี้ยาวขึ้นมาอีกครับอันนี้ใส่ได้สิบสองลูกนี่ครับใส่ได้สิบสองลูกใส่คาปาได้สิบสองลูก มีรีเลย์ป้องกันลำโพงสี่ตัว นะครับ มีจุดต่อพัดลมแต่ถ้าเป็นพวก กำลังสูงๆอย่างพวกนี้จะเป็นแอมบิดที่ทำกันพวก อ่า หกพัน วัตต์นะครับ แปดพัน วัตต์พวกอะไรเงี้ย เจ็ดพัน วัตต์ แปดพัน วัตต์พวกนี้นะครับ ก็จะใช้แผ่นคาปายาวๆแบบนี้นะครับ ก็จะมียาวสุดก็มีตอนนี้สิบสี่ลูกเห็นไหมครับสิบสี่ลูก ยาวมากรีเลย์สี่ตัวนะครับ มีจุด ต่อพัดลมในตัวนะครับ แต่ จะไม่มีช่องใส่ไดโอดนะครับถ้าเป็นพวก แปดลูกขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีสิบลูกอีกนะครับ พวกแปดลูกขึ้นไปเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำกำลังสูงแล้วนะครับพอค่อนข้างที่ทำกำลังสูงเนี่ยไดโอดเนี่ยนะครับไดโอดเนี่ย จะไม่ค่อยได้ใส่ในปริ้นแล้ว นะฮะ เพราะว่าเวลานั้นน่ะไดโอดมันจะร้อน นะครับเวลาเครื่องทำงานหนักๆเนี่ยไดโอดเนี่ยตัวเดียวหรือสองตัวเนี่ยในบอร์ดเนี่ยมันจะไม่พอแล้วนะครับมันจะร้อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ไดโอดแบบ หลายๆตัวขนานกันนะครับเพื่อให้กระแสเนี่ยมันเดิน ได้ดีนะครับเพราะว่ามันจะเหมือน เอ่อไดโอดเนี่ยมันจะเป็นตัวกั้นระหว่างหม้อแปลงกับชุดคาปาแล้วก็จะจ่ายออกถูกไหมไดโอดตรงเนี้ย ถ้าเราใส่น้อยมันก็จะเหมือนคอขวด เห็นไหมกลายเป็นตัว ดัก ซะเองนะครับเวลาเราขนานเยอะๆเนี่ยมันก็ทำเหมือนต่อท่อ นะครับให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อการลำเลียงกระแสเนี่ยได้ดีขึ้นสะดวกขึ้น แต่ถามว่าเราจะขนานกี่ตัวดีนะครับขึ้นอยู่กับ เราต้องการทำ ขยายตัวนั้นกี่วัตต์ ใช้กำลังงานเท่าไหร่นะครับหม้อแปลงกี่แอมป์นะครับคาปากี่ลูกนะครับโมดูลนะฮะ ข้างละกี่คู่เป็นไดธรรมดาหรือไดบิดนะครับเราสามารถกำหนดได้นะครับตรงนี้ผมก็ นะฮะถ้าลูกค้าอยากจะ อ่า รู้อยากจะถามนะครับอยากจะใช้ว่าอ่าผมต้องใช้กี่ตัวดีครับนะครับคาปาผมต้องใช้กี่ลูกนะครับแล้วก็ อ่าผมต้องใช้ชุดคาปาแบบไหนนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่า จะบอกว่าชุดนี้นะครับ ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ย นะฮะ มันก็อาจจะเกินความจำเป็นไป บางครั้งลูกค้าก็บอกอาจอาจจะน้อยไป ลูกค้าบางทีอาจจะบอกว่ามากไปนะครับ แต่ถามว่าปรึกษาเป็นเคสๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าดีที่สุดอ่ะอย่างตัวนี้มันเป็นไดโอดห้าสิบแอมป์ อย่าง ซี สอง เห็นปะ ซี สอง ลูกตัวนี้จะเป็นไดโอดแบนนะครับ ไดโอดแบนมันก็จะเหมือนไดโอดสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับ แต่มันจะเป็นตัวแบนนะครับ แอมป์มันก็จะน้อยกว่านะครับ ก็ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ย ก็คืออย่างตัวเล็กเนี่ย ซี สอง เนี่ย เราก็ใช้ กำลังน้อยๆนะครับกำลังน้อยๆโวลต์เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นพวกคาปาพวกเนี้ย มันจะไม่เกินร้อยโวลต์นะ ไม่เกินร้อยโวลต์ ดี ซี หมายถึงว่าเราเอาไฟจากหม้อแปลงเนี่ยนะครับ เอาไฟจากหม้อแปลงเนี่ย มาต่อแล้วหลังคาปาตรงเนี้ยนะครับ ต้องออกไม่เกินร้อยโวลต์ร้อยโวลต์นี่หมายถึงบวกเทียบกาว ลบเทียบกาวต้องไม่เกินร้อยโวลต์แต่ถ้าบวกเทียบบวกบวกเทียบลบตรงเนี้ยต้องไม่เกินสองร้อยโวลต์นะครับ พวกนี้ถึงจะใช้ได้ ไม่งั้นถ้าเกินปุ๊บ พวกแผ่นคาปาพวกนี้มันก็สามารถเสียหายง่าย เสียหายได้ เพราะว่าเขาเซตมา ไม่เกินร้อยโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกถึงวิธีการคำนวณ ให้แบบง่ายๆแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่า เรานะครับจะ คำนวณโวลต์นะครับ ที่ออกมาจากหม้อแปลงเนี่ย นะครับ โวลต์ที่หม้อแปลงเนี่ย เราจะคำนวณยังไงเพื่อเราจะได้ โวลต์ที่หลังคาปา นะครับ เพราะว่าหม้อแปลงเนี่ยสมมุติไฟ มัน หกสิบโวลต์นะครับ หลังคาปาเนี่ยมันจะไม่ได้หกสิบโวลต์นะครับ มันจะได้มากกว่า แล้วเราจะคำนวณยังไงยังฮะอย่างสมมุติว่า วันนี้เราจะทำ power amp สัก ห้าร้อยวัตต์นะครับห้าร้อยวัตต์หรือหกร้อยวัตต์หรือพันวัตต์หรือ สองพัน วัตต์อย่างเงี้ย ตัวโวลต์เนี่ยที่จ่ายไปจากหม้อแปลงเนี่ยนะครับ มีส่วนสำคัญมากนะ วิธีเราจะคำนวณนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สมมุติหม้อแปลงเนี่ยมันจะมีโวลต์ที่มันเป็นไฟหลักอยู่ สมมุติว่ามันเป็น ที่ ห้าสิบห้า ศูนย์ ห้าสิบห้า นะฮะ สมมุติว่ามันห้าสิบห้า ศูนย์ ห้าสิบห้า อันนี้คือไฟที่หม้อแปลง ห้าสิบห้าเนี่ยวัดเทียบอะไร ห้าสิบห้า วัดเทียบศูนย์ แล้วก็ศูนย์วัดที่เทียบกับ ห้าสิบห้า อีกขดหนึ่ง มันจะได้ ห้าสิบห้า แต่ถ้าเอา ห้าสิบห้า ขดแรกมาวัดเทียบกับ ห้าสิบห้า ขดสอง มันจะได้ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ วิธีการวัดที่ถูกต้องคือ ขดแรกเทียบศูนย์ นะครับ แล้วก็ศูนย์เทียบขดที่สอง มันจะได้โวลต์ที่ชัดเจนนะครับ อ่ะ อย่างสมมุติว่า ห้าสิบห้า ศูนย์ ห้าสิบห้า เวลาเราคิดเนี่ยนะครับ เราก็คิดก็คือเอาโวลต์ของ เอ ซี เนี่ยก็คือ ห้าสิบห้า ตัวเนี้ยนะครับ ห้าสิบห้า ของตัวเนี้ย มาคูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็จะได้เป็นไฟ ดี ซี ออกมานะครับ อ่ะ สมมุติเราคำนวณเลยนะครับ เอา ห้าสิบห้า นะครับ ห้าสิบห้า นะครับ เอา ห้าสิบห้า เห็นไหมครับ ห้าสิบห้า คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ จะได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด โวลต์นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ จุด เจ็ดเจ็ด โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ นี่เราจะได้บวกที่ เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ตีแบบไปกลมๆเลยแล้วกัน แล้วก็จะได้ลบที่ เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์ตรงนี้ ดี ซี นี่คือวิธีการคำนวณ สมมุติว่าเราไม่ใช่ ห้าสิบห้า เป็น หกสิบห้า แทน อ่ะ สมมุติว่าเป็น หกสิบห้า แทนนะครับ เราก็เอา หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า คูณ หนึ่งจุด สี่หนึ่งสี่ นะครับ ก็จะได้ เก้าสิบเอ็ด โวลต์ ตรงนี้ก็จะได้บวก เก้าสิบเอ็ด โวลต์ แล้วก็ลบ เก้าสิบเอ็ด โวลต์ เทียบกาว เห็นไหมครับ เวลาเราวัดเนี่ยนะครับ เวลาเราวัดเนี่ย เราวัดบวกเทียบกาว กาวเทียบลบครับ มันจะได้โวลต์แบบนี้ออกมา แล้วมันจะชัดเจน บางคนไม่รู้นะครับ เอาบวกเทียบลบนะครับ มันจะได้ทวีคูณ เวลาเราไปบอกลูก เราเวลาเราไปบอกคนขายนะครับ อุปกรณ์นะครับว่า เอ่อ เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม เจ็ดสิบเจ็ดคูณสอง ร้อยห้าสิบสี่ เอ่อ ช่างครับ ผมอยากจะได้ชุดคาปาที่รองรับไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หน่อยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย มันจะสั่งของแล้วมันจะผิดสเปคไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า เอ่อ ช่างครับ ผมอยากได้นะครับ ชุดคาปานะครับ ที่รองรับหม้อแปลงที่ ห้าสิบห้า โวลต์นะครับ ก่อนเข้าคาปา แล้วหรือ เอ่อ ไฟ เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์ หลังคาปา ผมต้องการแบบนี้ครับ บวก เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์ เทียบกาว ลบ เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์ เทียบกาวครับ ขอคาปา สี่ ลูก หก ลูก แปด ลูก สิบ ลูก สิบสอง ลูก อะไรก็แล้วแต่ มันจะได้ตรงสเปคเลยครับ เนี่ย มันจะได้ตรงสเปคเลย แต่ลูกค้าบางคนบอกว่าพี่ผม ผมขอซื้อชุด capa หน่อยครับ รองรับไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ก็คือเอา ห้าสิบห้า มาบวกกับ ห้าสิบห้า ขดหนึ่งนะฮะ อันนี้คือผิดวิธี แต่ถ้าเราบอกว่าเอา ห้าสิบห้า ผมมีหม้อแปลง ห้าสิบห้า ศูนย์ ห้าสิบห้า ครับ อยากจะได้ชุดจ่ายไฟสัก สี่ ลูก เนี่ย มันก็จะเซตกับโวลต์ของ capa ได้เลย มันก็จะง่ายนะครับ อันนี้ผม guideline ให้กับลูกค้าว่า ถ้าเราอยากจะซื้อ capa ถ้าเราอยากจะซื้อชุดจ่ายไฟ ถ้าเราอยากจะกำหนดของชุดขยายนะครับ ให้เราบอกโวลต์ที่มันแบบนี้ที่ผมอธิบายนี่คือ ห้าสิบห้า ศูนย์ ห้าสิบห้า หรือบวก เจ็ดสิบเจ็ด กาว ลบ เจ็ดสิบเจ็ด แบบนี้นะครับ อย่าบอก หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อย่าบอก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ อะไรแบบนี้ คือมันมันจะผิดสเปค แล้วคนขายกับคนซื้อเนี่ยมันจะเข้าใจคนละแบบนะ อ่า อันนี้คือหลักการนะครับสำหรับใครที่นะฮะมือใหม่นะครับ หรือใครที่สนใจเกี่ยวกับการประกอบ power amp เนี่ยนะครับ ผม guideline ให้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ใครที่อยากจะต้องการข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ที่จะต้องการประกอบเครื่อง หรือต้องการจะซื้อพวกชุด capa พวกอะไรเงี้ยหลาย ๆ แบบแบบเนี้ยนะครับ ก็ปรึกษาเป็นเคส by เคสไปนะครับ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำกับทุกท่าน ใครที่สนใจที่อยากจะประกอบนะครับ ผมก็นะครับช่วยเต็มที่นะครับ ก็อุดหนุนกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับ จะได้นะครับมีกำลังใจนะครับในการทำงานกันต่อไปนะครับ โอเค ผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ